สบายดีมาเมื่อนี้มาเห็ดหลาบเป็ดกินน้ากันสําหรับสูตรแรกที่เฮ็ดธรรมาตามาสมกันมาเลยเห็ดหลาบเป็ดก็สมีตัวเป็ดในประมาณโลปลายเนาะเลาก็ซิลโลเอาอันนั่งเป็ดมันออกส่วนปีกเขาเอาไปเฮ็ดอันนาซุปเนาะเห็ดต้มสมเมนี้เขาเ็สิลเลเอาซีนมันออกเ้วเอาเสร็จไปเฮ็ดหลาบ ่อไปหากกะซีซอยซอยเห็ดเป็นอันตัวนน,น้อยๆแล้วก็ไปฝักเนาะประมาณนี้ส่วนตับคอยร้ประมาณร้อยก่ำเนาะใอยซื้อเพิ่มพี่นะ้องเกือบร้อยต่อไปหากกะซีซอยอันนังเหมือนเนาะนังห้งโปตองเห็ดตนน้อยผดเนาะเวลาเอาไปพัดเอาไปคั่วมืนกะซีหดนะแล้วก็ซอยประมาณนี้ต่อไปหากาักกะซเอาไปผัดเนาะ เบิ่อพี่น้องน้ำมันปิดมันเริมออกแล้วต่อไปก็ใส่หอมแดงลงไปเจียวนําหอมแดงนี่ใส่อันทรงหัวเด้อแล้วก็กระเทียมตัวนี้หมกักจนตัวพี่น้องมันจึงหอมบางคนถึงเสยใส่แต่หอมแดงเนาะเจียวผัดไปเดี๋ยวพี่น้องเขาเจียวให้นางปิดมันกรอบประมาณนี้บรรยาก,กาขึ้นเนาะเห็นบะหอมบัวแดงกับกระเทียมมันก็กรอบเลี่ยงแบบนี้หอม ู้ให่บหมักกอบแบบนี้ค่ะก็คั่วธรรมดาพอให้มันสุกค่ะก็เอาขึ้นเนาะต่อไปค่ะก็จะเอาตับลงไปคั่วเนาะเอาตับลงไปผัดประมาณสองสามนาทีได้แล้วเป็นค่ะก็จะเอาซีนลงไปเนาะซีนบ่ต้องผัดดนเนาะพอให้มันสุกประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้แล้วนะถ้าเขาเห็ดสุกไลยมันเวลาเขาไปเห็ดลาบมันก็นสิหยาบสิขแข็งบ่เซ่บเนาะตับคือกันบ่ต้องผัดให้มันสุกหลยขั้นตอนต่อไปค่ะสิปรุงโดยแป้งนัว แกงนัวมากหลายใส่หลายเนาะมากน้อยใสยน้อยบอ่หมักบ่ใสก็ได้ก็ใสนึ่งบวงกาแฟใสเกลือลงไปนึ่งบวงกาแฟส่วนปลาแดกกับอันน้ำปลาเขาก็ใส่ตนอนเขาสิปุงเนาะสุกได้แล้วได้พี่นอ้องเห็นบ่เนื้อปิดมันยังแดงอยู่ถ้าเขาป่าไว้แบบนี้เพราะหม้อมันยังหอนมันก็สิสุกต่อเนาะต่อไปเขาก็จะไปเห็ดน้ำแกงเนาะน้ำแกงกับเห็ดแกงส้มธรรมดาลแหละใสเกลือลงไปแลลวก็ตัวน,นี้ก็สม็ดมะขามเปียกเนาะ ใส่ประมาณก้นหนึ่งประมาณนี้หัวสิงไคหัวค่าก็จะมีใบกีหูดกจะมีหอมบัวแดง เีย็นมือน้ำสุกฟดได้ทีบะน,นี้ก็ใส่กระดูกเป็ดลงไปเนาะแล้วก็ต้มต่อไปประมาณ30นาทีเนาะจนมันสุกหลังจากเขาต้มสุกได้บะน,นี้ก็ใส่แป้งงวลงไปแป้งงวงได้คอยมักใส่ตอนสุดท้ายใส่น้อยนึงกะอุ่นัวแล้วพี่เนาะกระไรหมักหลายใส่หลายเนาะแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปน้ำปลา,า,าประมาณครึ่งจอกเนาะแล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ใส่มะเขืเล่นลงไปแล้วก็จะมีหอมเนาะหอมป้อมก้านหอมป้อมกับเมีอันต้นหอมน้อยหนึ่งบะนี้ก็ซิมเบิงรสจัด เนาะแกงส้มมันก็เสีออกส้มหนัวแซบเรียบร้อยแกงส้มฮาต่อไปฮักระสีเตรียมไปสอยมักปีเฮะเนาะใส่ลาบเป็ดฮามักปีเนี่ยก็ซอยเห็ดเป็เสินน้อยๆบางๆเนาะผู้ใดบ่มักบ่มีบ่ใส่ก็ได้เนาะมักปีนี่ซอยไปเรื่อยๆเนาะในน้ำานี่ค่อยใส่มักนาวกับเกลือเด้อ เพื่อบ่ให้อันมักปีมันดําเนี่ยใส่ประมาณนี้นะบบตองใส่หลายพี่นองเพราะว่าอันสิ้นเป็ด่ยมันก็โบหลายเนาะใส่ประมาณนี้จะนอนมันก็สิเป็นอันลาบมักปีั้นตอนต่อไปหกักกะสีปรุงลาบเอาเลยใส่อันนั่งกับอันหอมบัวแดงกระเทียมที่ยวเจียวไว้เมื่อกีเนาะใส่น้ำปลาลงไปสองบวงผู้ใดบกินปลาแดกก็ใส่น้ำปาลปา,กปกกำปากับเกลือก็แล้วนเนาะปลาแดกคอยบบเค็มเด้อใส่สงองบวงบวงกาฝี ใส่เพ็ดลงไปไปใส่นึ่งบวงผู้ใดมักเผ็ดก็เพิ่มเอาเนาะส่วนตัวนี้ก็สมเณรเขาคั่วเขาคั่วคั่วหม่ใหม่เด้อมันจึงหอมใส่สองบวงแล้วก็สิใส่ใบขี้หูดตัวนี้หมักส่วนตัวเด้อส่วนตัวนี้ก็สมเณหอมแดงบันนี้ก็คนเนาะอืหอมคักเนาะคนให้มันเข้าถั่วเทิงกันบันนี้ก,ก็ซีมเบิงเนาะซีมรสชาติหมักแบบใดหักกะจัดไปยังไม่ได้ใส่มะนาวตัวนี้ซีมเอาความหนัวอือพอดี แซ่บต่อไปกับสิบีบบางนาลงไปบางนาเนี่มักออกส้มๆค่ะก็เพิ่ม,มเนาะค่อยใส่สามเปียงเนาะน้อยๆกับประมาณน้วยหนึ่งแหละตัวนี้ค่อยใส่น่วยใหญ่ค่ะก็ใส่แต่สามเปียงเอาเพื่อหอมค่ะเนาะดงซีสันเอ็นร้อยบันนี้ก็ใส่หอมลงไปใส่มักปีลงไปใส่หอมลงไปหอมป้อม หอมลาบส่วนตัวนี้ก็สมนมักเพ็ดดิบบันนี้กบคนพี่เนาะกรแสาะคักมาเด้อมาเด้ยอพายยาอ,อาหารบานเฮาจังแม่นเลิศลองไปเหตุกินเหมือนเด้อพี่เนอะลาบเป็ดแบบง่ายๆแล้วก็แซ่บสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันในคลิปต่ตอไปทาม,มากะกดไลค์ที่แกกะกดแชร์ได้เด้อสมัยเลยบ๊ายบาย